สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำชั้นปลูกผักในกระถางนะครับ เป็นชั้นวางผักในกระถางของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูทำให้ทุกคนได้ดูการทำทุกขั้นตอนครับผม อันนี้นะครับ ชั้นปลูกผักของเราที่เป็นลักษณะ 4 ชั้นนะครับ 4 ชั้นเรียงตั้งแต่ ชั้นล่างสุดจนถึงชั้นสูงสุดนะครับ ทั้งหมด 4 ชั้น เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ ว่าชั้นปลูกผักที่ผมทำเนี่ย ความสูงความกว้างขนาดไหนนะครับเผื่อทุกคนจะได้เอาไปเป็นแบบอย่างได้ หรือว่าที่ทำเอาเก็บไว้ที่บ้านได้นะครับ อันนี้นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะต้องเตรียมเอาไว้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นบอก รายละเอียดนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ทั้งหมด ให้ทุกคนได้ดูก่อนว่าสิ่งที่ต้องเตรียมไม่มีอะไรบ้างครับผม อันนี้นะครับ ไม้ยูคาขนาดกลางที่เราเลื่อยเป็นขานะครับ นี่นะครับ ก็เลื่อยขนาด ยาว1 เมตร 4 ท่อนนะครับ1 เมตรนะครับ4 ท่อน แล้วก็80 เซนติเมตร2 ท่อน60 เซนติเมตร2 ท่อน40 เซนติเมตร2 ท่อน ตรงนี้เป็นขานะครับ นี่นะครับเลื่อยตามนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นไม้ยูคาขนาดเล็ก นะครับ ที่เราตัดมาเป็นคานด้านข้างนะครับ ตัดเป็นคานด้านข้างก็80 เซนติเมตร4 ท่อนนะครับ1 2 3 4นี่นะครับ80 เซนติเมตร4 ท่อน60 เซนติเมตร2 ท่อน ครับ40 เซนติเมตร2 ท่อน20 เซนติเมตร2 ท่อนครับ อันนี้เป็นคานด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูเลยนะครับ ครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ ด้านข้างซ้ายก็จะหันมาด้านขวานะครับ อันต่ำสุดก็จะหันมาด้านขวา สูงสุดก็จะอยู่ด้านซ้ายมือสุดนะครับ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไม้มาพาดให้ดูก่อนนะครับ อันนี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ก่อน ก่อนที่เราจะปลูกตอกตะปูลงไปนะครับ เป็นประมาณนี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ
มาอ้อน อ้อนนั่นไง คนไม่มีชื่อเสียง
อันนี้นะครับ ครับ นี่นะครับเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลงมือตอกตะปูนะครับ อันนี้นะครับ ด้านขวาง 80 เซนเราก็ตอกตะปูก่อนนะครับ ตอกหัวตอกซ้าย นี่นะครับ ตอกด้านยาว 1 เมตรกับด้านสั้น 40 เซนตอกให้แน่นก่อนนะครับ นี่นะครับ ตอกอย่างนี้ แล้วเราก็มาวัด นะครับ มาวัดอันนี้เรายาว 80 เซนนะครับ เราก็วัดนะครับ 20 40 60 นะครับ ต่อไปก็คือ 80 ต่อไปวัดจากด้านล่างขึ้นมานะครับ 40 นะครับ 40 เซน 60 แล้วก็ 80 ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มา ต่อเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเส้น 80 เซนนะครับ ก็มาตอก นะครับ ด้านนี้นะครับ 40 เซนเมื่อกี้ที่เราวัดจากด้าน ล่างขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นะครับ ส่วนด้านปลายเราก็มาต่อกับ ขาตั้ง 40 เซน นี่นะครับ ขาตั้ง 40 เซนก็จะพอดีเลยนะครับ ขาตั้งชั้นล่างสุดนะครับ ก็ 40 เซน ครับผม ขั้นต่อมาก็เป็นท่อน 60 เซนนะครับ ระยะห่างจาก 60 เซน กับ 40 เซน ชั้นก็ห่างกัน 20 เซนนะครับ นี่นะครับ เราก็มาต่อกับท่อน 60 เซนได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็มาตอกขาด้านล่างนะครับ ไอตัว ขาตั้ง60เซนเราก็มาตอกนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเรามาเจาะ ตัว40เซนนะครับ อันนี้ด้านข้าง40เซน ขาตั้งก็60เซนนะครับ นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวขาตั้ง60เซนนะครับ ตัวนี้ขาตั้ง80เซนนี่ขาตั้ง40 60 80นะครับ นี่มาถึงตัวขาตั้ง80ครับผม ต่อไปอันบนสุดนะครับ อันบนสุด ตัวความกว้าง20เซนนะครับ นี่นะครับ ครับ นี่นะครับ อันนี้พอเป็นรูปขั้นบันไดแล้วนะครับ เราก็เจาะตอกทุกขั้นเลยนะครับผม ครับ ออกทุกตัวนะครับ นี่นะครับ ลืมบอกไปนะครับ นี่คือตะปู2 นิ้วครึ่งนะครับ ใช้ตะปู2 นิ้วครึ่ง นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับชั้นวางขั้นบันไดของเราเดี๋ยวผมจะมาล็อกด้านข้างเพื่อที่ไม่ให้มันโยกนะครับ ถ้าเราต่ออย่างนี้มันก็ยังโยกอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอน อันนี้นะครับเป็นตัวกันโยกนะครับ นี่นะครับ ครับเป็นตัวกันโยกเลยนะครับ ครับผม เรียบร้อยครับหนึ่งข้าง นี่นะครับนี่เนี่ยไม่โยกแล้วครับ นะครับ ชั้นวางเสร็จแล้วครับหนึ่งข้าง ครับเดี๋ยวเราจะมาทำข้างต่อไปเลยนะครับ นี่อันต่อมาก็หันตัวสั้นมาด้านซ้ายมือนะครับ ตัว1 เมตรอยู่ขวามือนะครับอีกหนึ่งข้างก็จะวางเหมือนเดิมนะครับวางอย่างนี้นะครับ วางอย่างนี้ครับนี่คือตัว80 เซน60 เซน40 เซนแล้วก็20 เซนเหมือนเดิมนะครับ ก็วางอย่างนี้เหมือนเดิม นะครับวางอย่างนี้แล้วก็ตอกเหมือนอันเมื่อกี้นะครับ ตอกเหมือนเมื่อกี้แล้วก็ใช้ไม้พยุงไม่ให้โยกเหมือนเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับ ครับนี่นะครับเสร็จแล้วครับผมขาตั้งชั้นของเรานะครับนี่นะครับ ที่สังเกตง่ายๆนะครับไอตัวคานจะต้องอยู่ด้านในนะครับเพื่อจะรองรับไม้กระดานของเราในขั้นต่อไปนะครับนี่นะครับทางซ้ายและขวา นะครับผมพอตอกเสร็จไม้กระดานก็จะอยู่ด้านใน ตัวค้ำไม้กระดานจะอยู่ด้านในนะครับเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ 4 ชั้นอย่างนี้เลยนะครับเรียงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะนี่เดี๋ยวผมหันให้ดูนะครับจะเรียงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ อย่าลืมนะครับสูงสุดอันนี้1 เมตร80 เซน60 เซน40 เซนนะครับ ระยะห่างด้านขวาง20 เซนนะครับทุกช่อง20 เซน20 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 เซนนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปวางคานไม้กระดานกันเลยนะครับ ครับอันนี้เป็นไม้พาเลทที่เราซื้อมานะครับ1 มัด10 แผ่น ไม้พาเลทนี่จะมีหลายเกรดนะครับอันที่ผมทำไปคราวก่อนก็จะเป็น มัดละ50 บาทอันนี้คือมัดละ130 บาท10 แผ่นนะครับ130 บาทนี่ก็จะหนา นะครับหนามันจะมีความหนาฉะนั้น ไม้กระดาน ที่มีความหนานี่คือจะวางกระถางขนาดใหญ่ได้นะครับได้จนถึงเบอร์12โดยที่ว่าตรงกลางจะไม่แอ่นนะครับผม นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปวางที่ชั้นกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นไม้ พาเลทที่เรามาปูเป็นชั้นนะครับ นี่นะครับ ก็ชั้นหนึ่งก็2 แผ่นนะครับก็กะระยะห่าง พอสมควรที่เรากะเอาไว้นะครับ ก็เจาะรู นะครับผมต่อกับไม้ นะครับ ครับผมตะปูที่เราใช้ตอกไม้นี่ก็1 นิ้วครับตะปู1 นิ้วนะครับผม ตะปู1 นิ้ว ต่อกับ ไม้ที่เป็นคานนะครับผม นะครับ ครับผมอันนี้ก็ ชั้น ด้านบนสุดก็เรียบร้อยครับ เราก็ลงมาตอกดูเรื่อยๆนะครับผม เสียบต่อ เรียบร้อยครับ อันนี้นะครับเราวางไม้พาเลทเสร็จเป็นชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาใส่กันโยกนะครับถ้าเราไม่ใส่นี่มันก็จะโยกอยู่อย่างนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะมาใส่กันโยกนะ ครับผมเรียบร้อยครับนี่พอเราใส่กันโยกมันก็จะไม่โยกแล้วนะครับนะครับ นี่นะครับดูได้นะครับทีนี้ก็เป็นชั้นวางเสร็จ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมชั้นวางกระถางของเรานะครับ ที่ผมได้บอกวิธีการทำไปนะครับ ทุกขั้นตอน ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองทำดูนะครับ หรือว่ามีขั้นตอนไหนที่ยังไม่เข้าใจก็สอบถามผมมาได้นะครับ เป็นชั้นวางที่ผมทำก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน1 ชั่วโมงเพราะผมเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ลองดูได้นะครับ